งานวันประมงน้อมเกล้ากลับมาแล้วทุกคน งานนี้จัดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตปีนี้จัดเป็นครั้งที่ 35 แล้ว ค่าเข้าแค่คนละ 20 บาทเอง ในงานเขาก็จะมีกิจกรรมแรลลี่เช็คอิน เพื่อร่วมสนุกรับของรางวัลฟรีด้วยนะ นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมเกมให้ร่วมเล่นสนุกกันด้วยนะ อย่างเกมนี้เป็นเกมตกปลาคนต่อคิวเยอะมาก นอกจากความสนุกก็ยังมีกิจกรรมให้ความรู้ต่างๆ อย่างพวกงานวิจัย หรือว่าความรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำต่างๆ ด้วย แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลย ก็คือโซนปราสาท นอกจากจะเป็นมุมถ่ายรูปได้ด้วย เขาก็ยังมีโชว์สัตว์น้ำที่หาดูได้ยากด้วยนะ อย่างปลาการ์ตูนหรือปลาที่มีสีสวยงามเด็กๆ น่าจะชอบกัน แล้วก็ยังมีโซนสำหรับสินค้าประมง แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ให้ได้ช้อปปิ้งกันอย่างจุใจเลย อีกจุดไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลย คือการโชว์ปลาสวยงามชนิดต่างๆ ที่ได้รับรางวัลจากการประกวด เช่นปลาหมอสี ปลาหางนกยูงหรือปลาทองก็มี นอกจากประกวดพันธุ์ปลาแล้วเขาก็ยังมีประกวดจัดตู้ปลาสวยงามอีกด้วย และจุดไฮไลท์ของงานเลยก็คือโชว์จับจระเข้ โชว์นี้เขามีจัดแสดงเป็นรอบๆ อย่าลืมเช็คเวลาแสดงที่หน้างานได้เลยนะ นอกจากนี้ยังมีโชว์ baby จระเข้ตะโขง และเจ้าไททันที่เป็นจระเข้ยักษ์อีกด้วย น่ากลัวมาก บอกเลยว่างานนี้ครบจบทั้งความสนุกและความรู้ ใครจะไปเดทหรือจะไปกันทั้งครอบครัวก็คือเหมาะมาก